สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ วันนี้ครัวแม่ออนทำกับข้าวนะคะ ง่ายๆเลย ทอด ปีกไก่จ้ะ แม่ซื้อปีกไก่ครึ่งกิโลนะคะอันนี้เสร็จแล้วจ้ะพอดีคิดเห็นว่าไม่ได้ถ่าย ลงคลิปก็เลยไปหยิบโทรศัพท์มานะคะ สีสันสวยงามนะคะ แม่ก็ใส่แป้งรสดีจ้ะ ใส่แป้งรสดีแล้วก็ แต่กระเทียมไม่ใส่นะคะ แป้งรสดี แล้วก็รสดีด้วยมีผสมกันนะคะ ซีอิ๊วขาว แม่ก็เพิ่มซีอิ๊วขาวไปด้วยจ้ะ ครึ่งกิโลทอดทั้งหมดเลยจ้ะ สวยนะคะ ใส่แป้งรสดีสวยจ้ะ มาด้วยจ้ามาทานข้าวกับแม่นี่อาหารเช้านะคะ กี่โมงแล้วนี่ เพิ่งจะทำกับข้าวค่ะ สีสวยงามนะคะ ใส่แป้งรสดีแล้วก็รสดีอีกเพิ่มไปอีกหลายอย่าง เสร็จแล้วจ้ะเหลือ2 ชิ้น ชิ้นสุดท้ายจ้ะ ตอนแรกๆก็ลืมเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม เพื่อนๆของ แม่น่ะ ก็เลยคิดได้ก็ไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ ฝากท่านผู้ชมมาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ แม่ด้วยนะคะ วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยนะคะ3 วันแล้วแม่จะเป็นลมแล้ว ร้อนมากจ้ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ